เล่าข่าวเศรษฐกิจเข้าใจง่าย ไม่เครียดอย่างที่คิด คุยกับ CEO บริษัทชั้นนำเป็นกันเองกับเจ้าของกิจการชื่อดังบนสนาม AEC บอกเล่าความเคลื่อนไหวธุรกิจที่หลากหลาย Money360 ผ่อนคลายสบายๆ กับสกู๊ปพิเศษ ฉีกรูปแบบเหนือใคร พบกับผมบัญชาชุมชัยเวช
ดิฉันทิชาสุทธิธรรม
และดิฉันทวีรัตน์ จิรดิลก
ในรายการ Money360 สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 17 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาทาง Money Channel เมื่อพูดถึงตลาดอาหารสัตว์เลี้ยง โดยเฉพาะอาหารสำหรับสุนัขในประเทศไทย ยังคงมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว สวนทางกับภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวตั้งแต่ต้นปีนี้ นั่นเป็นเพราะกลุ่มผู้บริโภคยังคงจับจ่ายใช้สอย เพื่อซื้อสินค้าอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยง ส่งผลให้เฉพาะตลาดอาหารสุนัขทั้งปี เติบโตประมาณ 10-15% จากตลาดรวม 3,500 ล้านบาทในปี 2552 ขึ้นมาเป็นกว่า 9,000 ล้านบาทในปีที่ผ่านมา ขณะที่ตลาดสแน็คสำหรับสุนัขซึ่งมีมูลค่าไม่ต่ำกว่าประมาณ 800 ล้านบาทขึ้นไปนั้น รับอานิสงส์ในการเติบโตเฉลี่ยปีละกว่า 7-10% เช่นเดียวกัน สาเหตุจากกลุ่มคนเลี้ยงสุนัขให้ความสำคัญในการดูแลและเลือกอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะอาหารประเภทขบเคี้ยว หรือสแน็คให้กับสุนัขตัวโปรด ที่เป็นทั้งเพื่อนยามเหงา และสัตว์เลี้ยงรับใช้ที่ซื่อสัตย์มากที่สุด จากตัวเลขที่ได้ยินไปนั้นทำให้กลายเป็นโอกาสที่น่าสนใจของคนชอบเลี้ยงสุนัขที่ต้องการผลิตอาหารสุนัขแบบสั่งทำได้ พร้อมไปด้วยคุณภาพทางโภชนาการที่ดีที่สุดสำหรับเพื่อนรักสี่ขาตัวโปรด ซึ่งแทบไม่แตกต่างจากโภชนาการอาหารของคนเลยแม้แต่น้อย ซึ่งกลายเป็นตลาดที่แตกต่างจากการผลิตอาหารสุนัขจากโรงงานขนาดใหญ่ๆที่ใช้เครื่องจักร
เริ่มจากอะไร คือก็เริ่มจากที่เลี้ยงเขาอะค่ะ แล้วก็คือคิดว่าอยากทำ คืออยากทำอะไรก็ได้ทุกอย่างให้ลูก คือมันทำหมดแล้วอะค่ะ อาบน้ำ ดูแลเรื่องความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำจนกระทั่งมันวนมาที่การทำอาหาร เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันแค่แกะจากถุงใส่ชามมันดูมันน้อยไปอะไรเงี้ย อยากหาอะไรให้มันแบบ สนุกสนุกกับเราด้วย แล้วก็ให้เขาได้แบบ เขาน่าจะ enjoy ได้กินอะไรอร่อยอร่อยอะค่ะ ก็เลยแบบว่าศึกษาแล้วก็เริ่มคิดจะทำพวกนี้ขึ้นมา
ธิดารัตน์สุทธิวาฒนฤพุทธคนในวงการอาหารสุนัขรู้จักเธอดีว่าคุณเชอรี่วัดกะบอย เชฟอาหารสุนัขเริ่มจากการทำอาหารสุนัข ซึ่งคุณเชอรี่นั้นชอบเลี้ยงสุนัขเป็นการส่วนตัว และทำทุกอย่างให้กับลูกสุนัขของตัวเอง เธอทำครบทุกอย่างจนกระทั่งนึกไปถึงการทำอาหารสุนัขที่มีประโยชน์ทางสารอาหารให้กับสุนัขที่เธอชื่นชอบ และตัวเธอเองได้มีโอกาสพูดคุยกับนายสัตวแพทย์เรื่องโภชนาการของสุนัขบ่อยครั้ง ทำให้คุณเชอรี่มีความเชี่ยวชาญมากขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มลองทำอาหารให้กับลูกสุนัขที่เลี้ยงไว้ เวลาผ่านไปสังเกตจากลักษณะรูปร่าง น้ำหนัก อารมณ์ของสุนัขที่รับประทานอาหารสุนัขแบบปรุงเองจากสูตรของเธอ สุนัขเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นมาก จึงเผยแพร่ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ จากวันนั้นเชอรี่วัตกาบอยเชฟอาหารสุนัขจะเป็นที่รู้จักมากขึ้น
พอเราทำมาแล้วตอนแรกก็ไม่ได้คิดนะว่ามันจะมาเป็นธุรกิจอะไรขนาดนี้นะคะ ก็คือ เริ่มทำแล้วเราก็เอาลงโซเชียลนะคะทำมาประมาณ 5-6 ปี แล้วก็ลงโซเชียลจนกระทั่งมีคนสนใจก็ติดต่อมาให้ไปเขียนคอลัมน์ใน magazine สัตว์เลี้ยงใช่ไหมคะจนกระทั่งมามีเป็นอีเวนต์คืออีเวนต์สำหรับสุนัขอะค่ะเวลาเขามีอีเวนต์เนี่ยจะมีกิจกรรมบนเวที ซึ่งกิจกรรมบนเวทีเนี่ยเขาก็ add เราขึ้นเข้าไปเหมือนกับว่าเป็นทำเป็น cooking show เผยแพร่ให้กับผู้เลี้ยงสุนัขได้รู้ว่า นอกจากจะ ให้ทานอาหารเม็ดแล้วเรายังสามารถทำอาหารให้เขาทานได้ คนที่ชอบทำเหมือนเอาอาหารคนให้เขาทาน ซึ่งมันไม่มีประโยชน์อะค่ะอย่างเงี้ยถ้าเราทำให้เขาทานเนี่ยไม่มีเรื่องเครื่องปรุงผงชูรสซึ่งมันปลอดภัยกับสุนัขทานแล้วท้องไม่เสียแล้วก็ร่างกายแข็งแรงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มแบบว่าไปแบบเหมือนกับขึ้นโชว์แล้วก็ทำพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แนะนำจนกระทั่งมา ทุกวันนี้ค่ะ
ถึงแม้ว่าในยุคที่เศรษฐกิจมีปัญหาตั้งแต่ต้นปีนี้ แต่คนที่รักสุนัข รักสัตว์เลี้ยงของตัวเองนั้น ยังยอมจ่ายซื้อหาอาหารสุนัขแบบปรุงตามความชอบ แทบไม่น่าเชื่อว่าเจ้าของสุนัขยอมที่จะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือแม้แต่ข้าวราดไข่เจียว เพื่อแลกกับการที่ลูกสุนัขของตัวเอง จะได้รับประทานอาหารที่ดี ด้วยการจ่ายราคาสูง มีคนจำนวนน้อยเท่านั้นที่จะติดปัญหาด้านเศรษฐกิจ จึงลดทอนค่าใช้จ่ายในการดูแลลูกสุนัขที่ชื่นชอบ หากมองในแง่โอกาสการเติบโตของตลาดอาหารสุนัขแบบปรุงเองได้นั้น จริงอยู่ว่าตลาดค่อนข้างเล็ก แต่กำไรกลับมากกว่าที่หลายคนคิดไว้ นอกจากนี้ผู้คนที่มีกำลังซื้อสูง ซึ่งนิยมเลี้ยงลูกสุนัขมากขึ้น พร้อมสำรองค่าใช้จ่ายให้กับสุนัขทานอาหารปรุงพิเศษมากขึ้นกว่า 12%
ถ้าแบบว่าเป็นร้านที่เขาเอาไปทำก็ จะมีราคานิดนึงอะค่ะก็จานหนึ่งก็ตกประมาณ90 บาท100อะไรเงี้ยเฉลี่ยประมาณจานละ100อะค่ะถ้าเกิดสมมติว่าไปเสิร์ฟตามร้านอาหารที่เป็น dog cafe อะไรเงี้ยนะคะถ้าคนเปิดรับที่จะให้ลูกทานหรือลองอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นอะไรที่ควบคู่กันในวงการธุรกิจอยู่แล้วมันก็โตขึ้นเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็คนก็เริ่มเปิดกว้างในการ ทำอาหารให้สุนัขถ้าถามเรื่องเศรษฐกิจจะมีผลกับการเลี้ยงไหมคือคิดว่าน้อยนะคะเพราะว่าต่อให้ไม่รู้ว่าเคยได้ยินกันหรือเปล่าว่าแบบเหมือนกับเนี่ยเราให้ซื้อข้าวแพงๆให้เขาทานเนี่ยในขณะที่เจ้าของกับทานข้าวไข่เจียวทานข้าวกับไข่ทานมาม่าอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นอย่างนี้กันแล้วนะคะ
สำหรับตลาดอาหารสุนัขในไทยนั้น ถือเป็นตลาดที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉลี่ยมากกว่าปีละ 10% ซึ่งถือว่าเป็นการเติบโตตามการขยายตัวของตลาดสัตว์เลี้ยงในประเทศไทย ทุกวันนี้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตอาหารสำหรับสุนัขและแมว ซึ่งมีมูลค่าการตลาดมากกว่า 25,000 ล้านบาท ทำให้ผู้ผลิตอาหารสุนัขประเภทโรงงานขนาดใหญ่ในไทย มองเห็นโอกาสของปัจจัยบวกที่กำลังจะมาถึงในอีก1ปีครึ่งข้างหน้า นั่นคือตลาดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ที่จะมีปริมาณสุนัขเลี้ยงตามบ้านเพิ่มสูงขึ้น จาก 5.7 ล้านตัวเป็น 35 ล้านตัว ดังนั้นเมื่อมองตลาดให้ครอบคลุมทั่วทั้งทวีปเอเชีย มูลค่าตลาดอาหารสัตว์เลี้ยง ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า 230,000 ล้านบาทต่อปี ในอนาคตอาหารสุนัขสำหรับปรุงเองจึงกลายเป็นอีกหนึ่งตลาดทำเงินได้อย่างน่าสนใจไม่น้อย
ไม่ต้องมีต้นทุนสูงค่ะ แต่ว่าต้องอาศัย ศึกษาหาความรู้หาข้อมูลอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเรื่องการหาวัตถุดิบที่เหมาะสมกับเขา แล้วก็ปริมาณที่เหมาะสมกับเขา แล้วก็ความเหมาะสมในเรื่องของน้ำหนักอายุ แล้วก็สุขภาพร่างกายของเขาอะค่ะมันเป็นส่วนประกอบสำคัญ ซึ่งจริงๆแล้วอะ ต้องเรียกว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วคือความใส่ใจพี่บอกหมดเลยคือใครอยากได้สูตรอะไรยังไงคือให้หมดเลยคือสามารถ inbox เข้ามาถามได้โทรเข้ามาปรึกษาได้คือเราไม่พี่ไม่มีกักอยู่แล้วคือ สามารถไปประกอบอาชีพได้เลยแต่ว่าคือพี่ยังไม่ได้ทำตรงนี้พี่ก็จะให้ใครอยากเอาไปทำไปเปิดร้านอะไรเงี้ยพี่ให้หมด